ผมเคยนั่งจ้องกราฟอยู่หน้าจอ เห็นสัญญาณที่ผมรอทั้งเช้าเกิดขึ้นตรงหน้า ราคาทะลุฐานพร้อมแรงซื้อกลับชัดเจน ทุกอย่างตรงตามที่ผมวางไว้ในแผนหน้าเดียว แต่มือผมกลับแข็ง เหมือนสมองกำลังต่อรองกับจิตใจ ให้รออีกแท่งเดียว พอผมลังเลไม่กี่วินาที ราคาก็พุ่งหนี จุดเข้าแย่ลง stop กว้างขึ้น และดีลที่ควรได้ สองถึงสาม R กลายเป็น หนึ่ง R นิด ๆ ภาพนั้นสอนผมว่า นักเทรดมืออาชีพไม่ได้กดไวเพราะใจร้อน แต่เพราะพวกเขาคิดช้าให้ครบก่อนตลาด แล้วยิงเร็วเมื่อเงื่อนไขเกิด ระบบนำหน้า สัญชาตญาณตามหลัง ไม่ใช่กลับกันคำว่าสัญชาตญาณที่ชนะตลาด ไม่ใช่ความรู้สึกอยากกดตอนเห็นราคาวิ่ง มันคือความทรงจำของร่างกายที่ถูกฝึกซ้ำในกรอบของกติกา จนสมองสั่งการแบบอัตโนมัติเมื่อ pattern ครบ สัญชาตญาณที่มีระบบคืออารมณ์ สัญชาตญาณที่อยู่ใต้ระบบคือทักษะ เราจึงต้องให้เวลาส่วนคิดช้ามากกว่าส่วนยิง เพราะการคิดช้าที่ดีจะทำให้วินาทีที่ต้องยิง กลายเป็นการคลิกที่เบาและแน่นอน ทุกเช้าที่ผมเปิดจอ ผมเริ่มด้วยการอ่านแผนหน้าเดียวช้าๆ เหมือนนักบินอ่าน checklist กำหนด หนึ่ง R ให้ชัด กำหนดขนาดไม้คงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ย้ำตัวเองว่าจะไม่เกิน สอง R รวมต่อทีมเดียวกัน ตรวจทิศใหญ่จากกรอบที่นิ่งกว่า แล้วเลือกลายมือที่อนุญาตเพียง สอง แบบ Breakout ฐานสะอาด และ Pullback แตะโซนรับพร้อมสัญญาณกลับตัว ผมเขียนสคริปต์สั้นๆสำหรับสถานการณ์ ถ้ากรอบใหญ่ขึ้น แต่กรอบเล็กยังไม่ยืนยัน ให้รอปิดแท่ง ถ้าเกิดข่าวแรงใกล้เวลา ให้ข้ามและรอจบข่าว การคิดช้าที่ถูกต้อง คือการลดตัวเลือกให้เหลือไม่กี่ทางเลือกที่ดีพอ และปิดประตูโชว์เดี่ยวของอารมณ์ เมื่อถึงเวลาเข้า ผมทำให้การยิงเร็วไม่มีอะไรให้คิด ผมเซตปุ่มลัด ขนาดไม้สำเร็จรูป จุด stop ตามโครงสร้าง และคำสั่ง OCO วางเป้าต้นทางไว้ล่วงหน้า ผมกำหนดกติกา สอง ลมหายใจ ถ้า pattern ครบในกรอบเล็กที่ยืดโยงกับกรอบใหญ่ ผมมีสิทธิ์หายใจเข้าลึกสองครั้ง เพื่อเช็คว่าเงื่อนไขครบ แล้วต้องคลิกภายในช่วงเวลานั้น ถ้าราคาเปลี่ยนรูปก่อนคลิก ให้ยกเลิกทันที ไม่มีการไล่ราคา เพราะผมไม่ได้ยิงช้า แต่ผมยิงตามระบบที่กำหนดเวลาเอาไว้แล้ว ให้ผมเล่าเคสหนึ่ง วันนั้นกรอบ สี่ ชั่วโมงทำ high ใหม่ชัดเจน กรอบ สิบห้า นาทีดึงกลับเข้าโซนรับเดิม ก่อนสร้างแท่งกลับตัวแรง ผมคำนวณจุด cut ไว้ใต้ไส้แท่งกลับตัว ระยะ cut ทำให้ หนึ่ง R เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตามแผน พอแท่งต่อมาปิดยืนยัน ผมคลิกโดยไม่ลังเล วางเป้ารากไว้ สอง R เพื่อปลดล็อกความกังวล และตั้ง trailing ตามฐานย่อย เพื่อให้กำไรวิ่ง ส่วนที่ปล่อยวิ่งถูกยก stop ตามฐานใหม่อีก สอง ครั้ง สุดท้ายดีลนั้นให้กำไรรวม สามจุดแปด R สิ่งที่ทำให้ดีลนี้เกิดไม่ใช่การกล้าทายตลาด แต่มาจากการคิดช้าก่อนเปิดตลาดจนเรียบ และยอมยิงเร็วตามกติกาในวินาทีที่ควร ความต่างระหว่างระบบกับสัญชาตญาณจะชัดมากเวลาตลาดหลอก ถ้าผมใช้สัญชาตญาณแบบไร้กรอบ ผมจะไล่ตามทุกการแกว่ง แต่เมื่อผมให้ระบบคุม ผมยอมเห็นโอกาสผ่านไปถ้าเงื่อนไขไม่ครบ ผมจำกัดการตัดสินใจให้เหลือแค่ใช่หรือไม่ใช่ และให้เหตุผลอยู่บนกรอบใหญ่และกติกา R ไม่ใช่บนความรู้สึกอยากเอาคืน ความนิ่งจึงเกิดขึ้น แม้ราคาจะทำเสียงดังใส่หน้า มีคนถามว่าแล้วเราจะฝึกสัญชาตญาณภายใต้ระบบอย่างไร ผมใช้การย้อนกราฟแบบตั้งใจทุกวัน เลือกช่วงเวลาเดียวกันและสินทรัพย์เดิม เปิดกรอบใหญ่กำหนดทิศ แล้วเลื่อนกรอบเล็กไปทีละแท่ง ผมให้สมองตอบว่า ถ้าตอนนั้นเป็นปัจจุบัน ผมจะทำอะไร เข้าไหม cut ตรงไหน ปล่อยอย่างไร แล้วจดเหตุผลสั้นๆ ลงในสมุด บทฝึกนี้ทำให้สายตาเห็นจังหวะที่ใช่ และจังหวะที่คล้ายแต่ไม่ใช่ได้ไวขึ้น นี่แหละสัญชาตญาณที่ถูกเลี้ยงด้วยข้อมูลจริง ไม่ใช่ความอยาก การคิดช้าที่ดีต้องเผื่อแผนล้มเหลวไว้ด้วย ผมกำหนดกฎเวลาเพื่อ cut กรณีไอเดียหมดอายุ ถ้าเข้า breakout แล้วราคากลับมาเล่นในกรอบเดิม สองถึงสาม แท่ง โดยไม่มีแรงต่อ ผมยอมออกแม้ยังไม่ถึง stop เพราะเหตุผลตั้งต้นเริ่มไม่จริง การ cut ด้วยเวลาไม่ใช่ความขี้กลัว แต่มันคือการยอมรับว่าโอกาสของไม้ถัดไปอาจมี Expectancy ดีกว่า และเงินทุนที่เสี่ยงควรไหลไปหาดีลที่คุ้มกว่า บางทีสิ่งที่ทำลาย ยิงเร็ว คือการปะทะของสองระบบความคิดในหัว ระบบหนึ่งชอบความเร็ว อีกระบบหนึ่งชอบความปลอดภัย ผมแก้ด้วยสคริปต์ก่อนกด สอง บรรทัด บรรทัดแรกเตือนว่า ถ้าผิดฉันเสีย หนึ่ง R ตามแผนไม่มากกว่านี้ บรรทัดที่ สอง ย้ำว่า ฉันเข้าเพราะสัญญาณครบ ไม่ใช่เพราะราคาเร่ง สองประโยคนี้ดึงผมจากเสียงในหัวมาที่กติกาบนกระดาษ ทุกครั้งที่อ่านดัง ๆ ผมกดได้เร็วในจังหวะที่ควร และหยุดได้เร็วในจังหวะที่ต้องหยุด ผมยังทำให้การยิงเร็วถูกทางด้วยการผูกตำแหน่งมือกับแผน ปุ่มลัดสำหรับขนาดไม้ที่คำนวณจากระยะ stop ปุ่ม cut ทันทีตามจุดที่กำหนด ปุ่มปิดบางส่วนที่เป้าต้นทาง และปุ่มยก stop ตามฐานย่อย ผมไม่ใช้เมาส์ลากไปลากมาขณะหัวใจเต้น เพราะเสี้ยววินาทีนั้นแพงมากต่อ Expectancy ถ้าคุณย้ายงานคิดทั้งหมดไปไว้ก่อนตลาด สิ่งที่เหลือในตลาดคือการทำซ้ำอย่างประณีต
มาดูผลในเชิงตัวเลข ถ้าวันหนึ่งคุณลังเลจนจุดเข้าแย่ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ของระยะทางเป้า ระยะ stop ยาวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์คุณกำลังลด R Multiple โดยไม่รู้ตัว ไม้ที่ควรได้ สอง R อาจเหลือ หนึ่งจุดหก R และไม้ที่ขาดทุน หนึ่ง R อาจกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง R เมื่อสะสม หนึ่งร้อย ไม้ Expectancy จะถูกบั่นลงอย่างแรง ทั้งหมดเกิดจากความช้าในวินาทีที่ต้องเร็ว ไม่ใช่จากระบบที่ไม่ดี ผมใช้ Equity Curve Control เป็นเบรก เวลาสมองเริ่มล้า ถ้าจากยอดทุนล่าสุดถอย ห้าเปอร์เซ็นต์ผมลดขนาดไม้ครึ่งหนึ่ง เพื่อซื้อเวลาในการคิดช้าให้กลับมา ถ้าถอยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ผมหยุด หนึ่ง วันเพื่อซ่อมวินัยและย้อนดูบันทึก ถ้าแตะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมหยุดรีเซ็ตทั้งระบบ และกลับมาด้วยไซส์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ความจริงคือคุณยิงเร็วได้ ก็ต้องยอมชะลอได้เหมือนกัน ระบบที่ดีไม่ใช่เครื่องกดต่อเนื่อง แต่เป็นเครื่องที่รู้เวลาเบรก เมื่อพูดถึงสัญชาตญาณ หลายคนอ้างว่าเห็นกราฟแล้วรู้สึกได้ว่ามันจะไปต่อ ผมเชื่อว่าความรู้สึกนั้นใช้ได้ถ้ามันผ่านการพิสูจน์ในบันทึก แต่ถ้าไม่เคยจดไม่เคยทดสอบ ความรู้สึกนั้นคือเสียงล่อใจ ผมบังคับตัวเองให้สัญชาตญาณสอบผ่านด้วยสถิติก่อน ผมเปิดบันทึกย้อนหลังดูว่า ไม้ประเภทไหนที่ความรู้สึกของผมชนะจริง แล้วปรับให้มันกลายเป็นลายมือที่อนุญาตในแผนหน้าเดียว วิธีนี้เปลี่ยนสัญชาตญาณให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ ไม่ใช่คู่ปรับของระบบ มีอีก trick ที่ช่วยให้คิดช้าแต่ยิงเร็วกลายเป็นนิสัย ผมฝึกจำลองวันจริง แบบมีนาฬิกาจับเวลา ผมเปิดกราฟย้อนหลังแต่ให้แท่งเดินด้วยความเร็วจริง ผมเขียนเงื่อนไขถ้าแล้วไว้ข้างจอ ถ้ากรอบเล็กยืนยันตามทิศให้วางคำสั่ง ถ้าข่าวใหญ่จะออกใน สิบห้า นาทีงด ทุกครั้งที่เงื่อนไขเกิด ผมต้องคลิกภายใน สอง ลมหายใจ แล้วหลังจบผมดูผลว่า จุดเข้าของผมต่างจากจุดเข้าที่ลังเลอย่างไร ผมเห็นชัดว่าความแม่นเพิ่มขึ้น และที่สำคัญความเครียดลดลง เพราะภาระการคิดถูกย้ายไปช่วงก่อนตลาดแล้ว ผมขอย้อนกลับไปเรื่องขนาดไม้ เพราะมันคือสะพานระหว่างช้ากับเร็ว ถ้า หนึ่ง อาร์ ของคุณผันผวนไปตามอารมณ์ คุณจะไม่มีวันยิงเร็วได้ เพราะหัวจะคำนวณเงินไปพร้อมกับตาอ่านสัญญาณ ผมยึด หนึ่งเปอร์เซ็นต์เสมอ และถ้า ATR ขยายผิดปกติในวันข่าวแรง ผมลดครึ่ง R ทันที เพื่อให้ระยะ stop ที่กว้างขึ้นไม่ทำลายสมดุล วิธีนี้ทำให้เร็วของผมไม่พาไปชนกำแพง เพราะโครงสร้างเงินรองรับอยู่แล้ว ตอนถือกำไรผมให้อำนาจกับระบบมากกว่าสัญชาตญาณ ผมยก stop ตามฐานย่อยที่นิยามไว้ ไม่ใช่ตามความรู้สึกว่า น่าจะพอ ถ้าเทรนด์ยังทำ high ใหม่ และฐานใหม่สูงขึ้น ผมปล่อย ถ้าฐานถูกทำลายชัด ผมยอม ปิดบท และไปรอไม้ถัดไป การถือแบบนี้ทำให้กำไรยาวไม่ต้องอาศัยดวง แต่พึ่งความสม่ำเสมอของกติกา มีบางวันที่สัญญาณหายาก ผมไม่พยายามบังคับให้ตลาดผลิตสัญญาณให้ผม ในวันเช่นนั้น ผมคิดช้าให้ลึกขึ้นแทน ดูสินทรัพย์อื่นที่สัมพันธ์น้อย ปรับระดับคุณภาพให้เข้มขึ้น และลดจำนวนไม้ต่อวัน เป้าหมายคือรักษาแรงยิงไว้สำหรับวันที่ตลาดชัด เมื่อวันชัดมาถึง ผมมีแบตเตอรี่เต็ม และจิตใจพร้อมคลิกโดยไม่ลังเล ผมเชื่อว่าความต่างใหญ่ของมืออาชีพกับมือสมัครเล่นอยู่ที่การจัดสรรพลัง มือสมัครเล่นใช้พลังไปกับการแก้มือขณะตลาดเปิด มืออาชีพใช้พลังไปกับการคิดก่อนตลาด แล้วใช้แรงเล็กๆ เพื่อยิงให้ตรง จุดเล็กๆ อย่างการเตรียมปุ่มลัด การเขียนสคริปต์ก่อนกด และการวางแผนคัดด้วยเวลาทำให้วินาทีตัดสินใจเบาเหมือนวางแก้วน้ำ ไม่ใช่ยกหินทั้งก้อน คืนนี้ก่อนปิดจอ ผมอยากชวนคุณทดลองสิ่งง่ายๆ หยิบกระดาษมาเขียนเงื่อนไขเพียงสองแถวสำหรับลายมือที่คุณถนัด แถวแรกคือสัญญาณครบ ต้องเห็นอะไรบ้างในกรอบใหญ่และกรอบเล็ก แถวที่ สอง คือคัดตรงไหนถ้าผิด แล้ววางกระดาษนี้ข้างคีย์บอร์ด พรุ่งนี้เมื่อเงื่อนไขเกิด ให้คุณหายใจเข้าลึกสองครั้ง แล้วคลิกตามแผน ถ้าไม่เกิด ก็ปิดจออย่างภูมิใจว่า คุณชนะตัวเองครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะคุณคิดช้าอย่างมีระบบ และเลือกใช้ยิงเร็วเมื่อถึงเวลา ระบบกับสัญชาตญาณไม่ใช่ศัตรู แต่ต้องยืนคนละตำแหน่ง ระบบคือคนออกแบบสนาม สัญชาตญาณคือคนวิ่งตามแผน นักเทรดที่คิดช้าแต่ยิงเร็ว ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นในแง่การทำนาย แต่พวกเขาชนะด้วยความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ พวกเขายอมแพ้เร็วเมื่อเงื่อนไขพัง และยอมปล่อยกำไรยาวเมื่อเงื่อนไขเดินต่อ พวกเขาไม่ได้รีบเพราะกลัวตกขบวน แต่เร็วเพราะงานคิดเสร็จแล้วตั้งแต่ก่อนขึ้นรถ ถ้าคุณให้เวลาส่วนคิดช้ามากพอ ความเร็วของคุณจะคมขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และพอร์ตของคุณก็จะสะท้อนนิสัยใหม่นี้ด้วยเส้นทุนที่นิ่งและเดินหน้าอย่างมั่นคง วันพรุ่งนี้ เมื่อกราฟเริ่มเคลื่อน ขอให้คุณนึกถึงประโยคสั้นๆนี้ คิดช้าให้ชัด ยิงเร็วให้ตรง ปล่อยให้ระบบนำหน้า แล้วให้สัญชาตญาณที่ผ่านการฝึกเดินตาม คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า การเทรดกลับมาเบาและเรียบขึ้น แม้ตลาดจะดังเท่าเดิม คุณก็ยังได้ยินเสียงของแผนชัดกว่าเสียงของความกลัว และนั่นคือจุดที่เกมเริ่มเข้าข้างคุณอย่างแท้จริง
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป